ครับวันนี้เองเราก็จะมาพิจารณาคำสั่งที่เหลือในบทที่สี่นะครับ ก่อนอื่นเราจะไปดู หัวข้อการเรียนก่อนนะครับ คราวที่แล้วเราก็พูดถึง กลุ่มคำสั่งเบื้องต้นไปตั้งแต่ สี่จุดหนึ่ง จนถึง สี่จุดเจ็ด นะครับ วันนี้เองเราก็จะต่อตั้งแต่ สี่จุดแปด เป็นต้นไปนะครับ ใน คำสั่ง move นะครับ นะครับจาก งานที่เราเห็นนะครับ นี่คือชิ้นงานที่เรา มีนะครับ นี่คือชิ้นงานที่มีการ เอาชิ้นงานส่วนที่หนึ่งมาสอดแทรกใส่ส่วนที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามตัวอย่าง ทีนี้เราจะมาดูวิธีการ move นะครับ นะครับ ไปที่คำสั่ง move นะครับ ในแถบของ modify นะ นี่คือแถบ modify นะครับ ไปที่คำสั่ง move หรือว่าไปที่ modify จากด้านบนนะครับ นะครับ ไปที่คำสั่ง move นะครับ เสร็จแล้วก็คลุมนะครับ คลิกซ้าย คลุมชิ้นงานนะครับ แบบ crossing นะครับ คลุมให้หมด แล้วก็คลิกซ้ายอีกทีหนึ่ง คลิกขวานะครับ ทีนี้เรามาดูว่าจาก ชิ้นงานที่เราเห็นนี่นะฮะ มันมีการแท็กชิ้นงานตรงนี้เข้าไปตรงเหลี่ยมตรงนี้พอดี ก็คือเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง มาคลิก จุดที่จะต้องแท็กตรงนี้เข้าไปนะฮะ ก็คือเหลี่ยมของงานตรงนี้ให้พอดีกับตรงนี้นะ ให้แน่ใจว่า นะครับ snap mode นะฮะ object snap ของเราเปิดนะครับ หรือหรือไม่งั้นก็เลื่อนเมาส์มาคลิกนะฮะ แล้วก็คลิกจุดที่เราต้องการแท็ก นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ชิ้นงาน นะฮะ ลองดูอีกครั้งนะครับ undo กลับไป นะไปที่คำสั่ง move นะครับ คลิกซ้ายนะครับ คุมชิ้นงาน คลิกขวา เลื่อนเมาส์มานะครับ กด snap ตรงนี้นะครับ เลื่อนมานะครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้ชิ้นงานตามที่ตัวอย่างกำหนดมาให้นะครับ นี่ก็คือคำสั่ง move นะครับ ทีนี้เรามาดูคำสั่งถัดไปนะครับ อ่าขอขอโทษทีนะฮะ เหลือเหลือ move อีกแบบหนึ่งนะ เรามาดู move อีกแบบหนึ่ง move ในกรณีนี้ก็คือการ move ที่เป็นการจัด พื้นที่ในห้องน้ำนะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะฮะ เราจะเห็นว่ามีการวางอ่างอาบน้ำไว้ตามมุมต่างๆ เรามาดูการ move นะครับ move แบบชิดผนังก่อนนะฮะ ไปที่คำสั่ง move นะครับ คลุมชิ้นงานแบบ closing นะครับ คลิกซ้าย คลิกขวานะครับ แท็กตรงนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการจะชิดมุมด้าน ฝั่งซ้ายนะฮะ แต่ถ้าเราต้องการจะให้ชิดด้านฝั่งขวานะครับ ไปที่คำสั่ง move อีกครั้งหนึ่ง คลุมชิ้นงานแบบ Windows นะครับ คลิกขวา นะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะให้มีความห่างและระหว่างระยะผนังสองข้างนะ ยกตัวอย่างเช่น ห่างมาสักประมาณ ห้า เซนนะฮะ สมมุตินะครับ ต้องการให้ห่างสัก ห้า เซน เราไปที่คำสั่ง offset ครับ คลิกที่คำสั่ง offset นะครับ เลื่อนเมาส์ออกมาป้อนค่าจุด ศูนย์ห้า เข้าไป กดปุ่ม enter นะครับ offset เส้นออกมาเลยนะฮะ ห้า ห้า enter ไปนะ จากนั้นคุมชิ้นงานแบบ Windows นะครับ แล้วไปเลือกที่คำสั่ง move แล้วมาคลิกยังจุด base point หรือว่าจุดที่ต้องการแท็ก เห็นไหมครับ แล้วก็ลบ ออกไป แล้วก็จะได้ตามตัวอย่างนะครับ มีขนาดตามที่เรากำหนดให้ ถ้าต้องการ สิบ นะครับ เราก็ต้องป้อนระยะห่างออกมานะครับ อย่าลืมว่าหน่วยที่เราเขียนหน่วยเป็นเมตรนะฮะ ถ้าต้องการสิบเซนก็ต้องป้อนเป็นจุดหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือคำสั่ง move นะครับ ง่ายๆนะคำสั่ง move โอเคนะครับ ขออนุญาตปิดสองแบบฝึกหัดนี้ออกไปก่อนนะครับเรามาดูหัวข้อถัดไปนะครับ ในหัวข้อที่เอ่อ สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ เหลือ สี่จุดหนึ่งเก้า ก่อนนะฮะ เป็น rotate นะ การหมุนนะ การหมุน อ่า ใช่นะครับ การหมุนนะครับ เรามาดูนะครับ การหมุนจากวงกลมชิ้นงานที่เราเห็นนะครับ จะมีการใส่เป็นหน่วยองศาไว้ให้นะฮะ เริ่มจาก ศูนย์ ไปจนถึง สามร้อยสามสิบ นะครับ พูดง่ายๆตรงนี้ก็คือ สามร้อยหกสิบ นั่นแหละ แต่ว่าเขาจะใส่ตัวเลขไว้ให้เห็นนะ ให้เห็นชัดๆ อ่า เรามาดูนะครับ คำสั่ง rotate นะฮะ จากแถบ ไอคอน นะ หรือ modify แล้วก็ rotate นะครับ คลิกซ้ายนะ คลิกซ้ายที่ชิ้นงานนะครับ จะสังเกตเห็นว่าชิ้นงานหรือว่า object ที่เราเลือกนะครับ มีการกรุ๊ปชิ้นงานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะง่ายในการหมุนนะฮะ จากนั้นคลิกขวาเลื่อนเมาส์มานะฮะ ยังจุด center นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ป้อนค่านะครับ เราจะป้อนค่าที่ สาม สาม ศูนย์ หรือว่า สามร้อยสามสิบ นะครับ กดปุ่ม enter นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะชิ้นงานก็จะวางลงมาที่ สาม สาม ศูนย์ พอดี อันดูกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะ rotate แบบใหม่นะ rotate แบบใหม่ ไปคลิกที่ rotate นะครับ คลิกที่ชิ้นงาน คลิกขวา คลิกที่จุดหมุนนะครับ ทีนี้เราจะกดคำสั่ง copy เพื่อให้เหลือชิ้นงานตัวตัวเดิมไว้ด้วยนะ copy นะครับ เสร็จแล้วป้อน เก้าสิบ นะครับ เห็นไหมฮะ พอป้อน เก้าสิบ ปุ๊บนะครับ ก็ยังจะเหลือชิ้นงานตัว เดิมไว้ด้วยนะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็จะถูกก๊อปขึ้นไปทำมุม เก้าสิบ องศานะครับ ไม่ยากนะครับคำสั่ง rotate เนาะ เพื่อนๆนะท่านใดที่ ศึกษาอยู่ก็พยายามใช้ใช้ดูนะ ใช้ไม่ยาก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ พยายามพยายามให้มันคล่องนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ประมาณนี้นะเอาละมาดูถัดไปนะครับ การหมุนอีกแบบหนึ่งนะฮะ การหมุน rotate แต่ว่าเป็นการ rotate แบบ reference มาดูนะครับว่าเป็นยังไง ในที่นี้เราไม่ทราบองศานะครับ เราไม่ทราบองศาที่ ชิ้นงานเราทำองศาด้วย แต่ว่าเราต้องการให้หมุนในทิศทางของ ในทิศทางของ เส้นตรงหรือว่าเส้น เก้าสิบ องศานั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลื่อนเมาส์มาตรงนี้นะฮะ ตรง polar tracking นะฮะ คลิกขวาเข้าไป เราจะเห็นว่ามีการสั่งคำสั่งต่างๆไว้นะฮะ เก้าสิบ องศาก็มี เรามาดูนะครับ เราจะ rotate แบบไหน ยังไง คลิกซ้ายที่คำสั่ง rotate นะครับ คลุมชิ้นงานไป คลิกขวา กำหนดจุด base point ก่อนฮะ จุด base point คลิกซ้ายตรงจุด base point นะฮะ เลื่อนเมาส์มาคลิกที่ reference นะฮะ เสร็จแล้วก็คลิกที่จุด base point อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนไปหา ปลายด้านบนนะฮะ ปลายด้านบน แล้วก็คลิกซ้าย ทีนี้เราเลื่อนเมาส์มา เห็นไหมฮะ พอเราเปิดโหมดนะฮะ เปิดโหมดอ่าเก้าสิบ องศา หรือว่าปุ่ม polar เนี่ย polar tracking นะฮะ องศาที่เราตั้งไว้คือ เก้าสิบ เราสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะ คลิกที่ตรงนี้ได้เลย เส้นก็จะทำเป็น เก้าสิบ องศา หรือ หรือว่าเราจะป้อนค่านะฮะ เราจะป้อนค่า อ่า เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ องศา กดปุ่ม enter ก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ ผมอธิบายเร็วไปหรือเปล่านะ ถ้าเร็วก็ขอโทษเพื่อนๆที แต่ว่ากดรีดูได้นะ กดรีดูได้ คลิปวิดีโอ นะครับ คือผมพยายามที่จะกระชับจำนวนเวลาให้มันสั้นลงนิดนึง แค่นั้นเองนะ เพราะว่าจะได้อัปโหลดให้เพื่อนๆได้ทันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือการ rotate นะฮะ มันจะมีสองอย่างก็คือ rotate แบบ copy แล้วก็ rotate แบบ reference นะครับ เรามาดูถัดไปนะฮะคำสั่งถัดไปในหัวข้อที่ เอ่อ สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะฮะ เมื่อกี้ที่พูดถึงก็คือคำสั่ง scale หรือว่าการเปลี่ยนขนาดวัตถุนะครับ จากภาพที่เราเห็นนะฮะ ภาพชิ้นนี้ก็มีขนาด เหมาะสม เหมาะสมกับชิ้นงาน ชิ้นงานเทียบกับชิ้นงานตัวไหน ชิ้นงานกับ ตู้โชว์ หรือว่าเครื่องโชว์ตรงนี้นะฮะ เรามาดูนะฮะ คำสั่ง scale นะครับ ว่าทำงานลักษณะไหน ไปที่แถบคำสั่ง modify นะครับ modify นะครับ จากนั้นไปที่ scale นะครับ หรือคลิกที่ไอคอน scale ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับ scale นะครับ คลุมชิ้นงานแบบ Windows นะครับ คลุมทั้งหมดนะครับ นะครับ คลิกซ้ายเลื่อนลงมา แล้วก็คลิกซ้ายอีกหนึ่งครั้ง คลิกขวากำหนดจุด base point นะครับ ตรงบริเวณนี้ตรงไหนก็ได้นะฮะ คลิกไปหนึ่งจุด คลิกหนึ่งครั้งเลื่อนเมาส์ขึ้นไปนะครับ ป้อนสองนะครับ เพื่อที่เราต้องการให้ขยาย อ่าสองเท่านั่นเองนะสองเท่า เข้าไปนะครับนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะขยายชิ้นงานขึ้นไป แต่ถ้าเป็นค่าติดลบนะครับ จะเป็นค่าลดลงมายกตัวอย่างเช่นนะครับ สเกลใหม่นะฮะ คลิกขวา แล้วมากำหนดจุด base point นะ เลื่อนลงมาป้อนจุดห้านะ จุดห้า อันนี้พอค่า พอค่าจุดห้านั่นหมายถึงว่าลดลงมาครึ่งหนึ่งนะฮะ จุดห้า เห็นไหมฮะ ก็จะได้ค่าเดิมนะครับ ดังนั้นการขยายหรือว่าการลดชิ้นงานก็ใช้คำสั่ง scale นะครับ ใช้คำสั่ง scale ได้นะครับ ขออนุญาตปิดแบบฝึกหัดที่เราทำมาแล้วก่อนนะครับเอาละมาดูถัดไปนะครับ การยืดหรือว่าดึงวัตถุโดยใช้คำสั่ง stretch นะครับ ในหัวข้อที่ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง สี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง จากภาพที่เราเห็นนะครับ เราเห็นว่าชิ้นงานตรงนี้นะครับ มีขนาดความยาวเท่ากับ ห้าสิบ นะ แต่ แต่โจทย์ที่ตั้งมาก็คือ หกสิบห้า เรามาดูนะครับคำสั่ง stretch นะครับ นะ จากไอคอน stretch หรือว่า modify ด้านบนนะครับ ไอ้ stretch นะครับ เราจะคลิกซ้ายนะฮะ คลิกซ้ายจากแถบด้านขวามือบนลงมาล่างนะครับ ให้มันพาดผ่านจุดที่ไม่มีความทับซ้อนนะฮะ สังเกตดูนะครับ ให้มันพาดผ่านส่วนที่ไม่มีการทับซ้อน แล้วก็และนั่นก็คือส่วนที่เราจะยืดออกไปนั่นเองนะฮะ พอได้จุดแล้วเราก็คลิกซ้ายนะครับ คลิกขวา คลิกซ้ายแล้วก็เลื่อนออกไปกำหนดเวกเตอร์หรือว่าทิศทางนะครับกำหนดเวกเตอร์หรือว่าทิศทาง จากนั้นป้อนนะครับ เมื่อกี้ ห้าสิบ เราต้องการเอาขึ้นไปเป็น หกสิบห้า นะ ป้อน สิบห้า นะครับ สิบห้า นะ ป้อน สิบห้า escape ก่อนนะครับ เพราะอะไร ถ้าเราเห็นว่าเส้นที่เราเขียนนะครับ มีการเยื้องนะฮะ escape กลับไปก่อนนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นงานที่เรา stretch ออกไปนะครับ มันก็จะเยื้องเช่นกันนะครับ เห็นไหมฮะ ในที่นี้นะครับ ให้กด เอฟ แปด นะครับ เอฟ แปด เพื่อบล็อกชิ้นงานไว้ให้อยู่ในทิศทางตรงเท่านั้นนะครับ ป้อน สิบห้า นะครับ สิบห้า กดปุ่ม Enter นะครับ เห็นไหมครับ ความยาวก็จะเท่ากับ หกสิบห้า พอดี ทีนี้ตัวอักษรเราก็ค่อยมาปรับ อ่า diameter เราก็ค่อยมาปรับเอานะครับ มาปรับตำแหน่งเอาว่าเราต้องการปรับตำแหน่งตรงไหนให้มันตรงกัน แค่นั้นเองนะครับ เอาละทีนี้มาดูถัดไปนะ ถัดไปนะถัดไปเป็นคำสั่ง lengthen นะ lengthen การเพิ่มหรือว่าหดความยาว เพิ่มหรือว่าหดนะครับ เพิ่มหรือว่าหดความยาว เรามาดูนะครับในแถบของ modify นะครับ ต่อเลยนะครับ lengthen คลิกไปที่ lengthen พอคลิกที่ lengthen เสร็จปุ๊บ คลิกที่เส้นก่อน ค่าจะรายงานผลออกมาจาก command line นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ เก้าสิบแปดจุดสามสี่แปดสาม นะฮะ คลิกเส้นใดๆก็จะรายงานค่าออกมานะครับ นั่นก็คือค่าที่โปรแกรมรายงานออกมาให้นะ ทีนี้เรามาดูนะครับ ในกรณีของคำสั่ง lengthen เนี่ย มันจะมีค่าอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ตัว เป็นค่าแปรระบบนะครับ บางตัวนะฮะ เช่น delta นะ เปอร์เซ็นต์ total dynamic เนี่ย อาจจะใช้งานได้กับเฉพาะบางเส้นนะ เรามาดูกันว่ามีมีมีตัวไหนใช้งานกันยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาคลิกที่ delta นะ อันนี้ก็คือการเพิ่มหรือว่าลดนั่นเองนะ พอพอป้อน delta เข้าไปเราจะป้อน ห้าสิบ นะครับ กดปุ่ม ห้าสิบ แล้วก็คลิกเส้นที่เราต้องการจะต่อทิศทางนะฮะ เห็นไหมฮะ จุดที่เราต้องการจะต่อกันไป ห้าสิบ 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 นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ edit ห้าสิบ นะครับ สังเกตว่า spline นะ เส้น spline มันไม่มีผลนะ แสดงว่าการต่อเส้นไม่มีผลกับเส้น spline แต่นะฮะ ทีนี้เรามาดูนะครับ นะฮะ มาดูนะครับ escape กลับไปนะครับ ไปที่ modify ใหม่นะครับ lengthen นะครับ lengthen delta ทีนี้เราจะใส่ค่าติดลบ อ่ะ มาดูค่าติดลบ สมมุติว่าเราต้องการป้อนให้เท่ากับลบนะครับ อ่ะ ยี่สิบ แล้วกัน ยี่สิบ กดปุ่ม enter นะครับ เส้นลายลบลงมา ยี่สิบ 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 แสดงว่าเส้น spline นะ เส้น spline ที่เราพูดถึงเนี่ย ลบได้นะ แต่ต่อไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูถัด ถัดมานะครับ กดที่ lengthen ใหม่นะครับ มาดูเปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาดูเปอร์เซ็นต์ ค่าเปอร์เซ็นต์ที่เราพูดถึงเนี่ย เราจะ เราจะให้มันเพิ่มเท่าไหร่เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยนะครับ เอางี้เรามาป้อน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ กดปุ่ม enter นะครับ แล้วก็ให้มันเฉลี่ยจากค่าที่มันมีอยู่ณปัจจุบันให้เพิ่มออกไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยไม่รับเห็นไหมฮะ แสดงว่าใช้ไม่ได้กับเส้น spline นะครับ โอเค คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ ไปที่ total นะ total นะครับ เรามาดูว่าเส้นนี้นะครับเส้นแต่ละเส้นจะรับคำสั่ง total ไหมนะฮะ หมายถึงว่ามันจะเฉลี่ยออกมาทั้งหมดให้เหลืออยู่ขนาดแค่ตามที่เรากำหนด เราจะกำหนดให้หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะ เส้นนี้นะครับ ให้เหลือแค่หนึ่งร้อย ด้านความยาวจากด้านนี้ลงมาเฉลี่ยให้เหลือหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้รับไหม รับนะครับ ellipse ก็รับนะครับ อันนี้ไม่รับนะครับ โอเค คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ ลองมาดูนะ เห็นไหมฮะ ค่าเหลือหนึ่งร้อยนะครับ เหลือหนึ่งร้อยเหมือนกัน เส้นนี้และเส้นนี้ล่ะ หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูถัดไปนะฮะ อันดูกันมาก่อนนิดนึงจะได้เห็นส่วนโค้งของชิ้นงานนะฮะ มาดูถัดไปนะครับ ในส่วนของ lengthen ใหม่นะครับ Dynamic อ่า Dynamic นะครับ Dynamic นี้รู้สึกว่าจะไม่รับอยู่สองตัวนะครับ ก็คือ Arc นะฮะ แล้วก็ Spline นะ Dynamic นะฮะ เราคลิกไปที่เส้นนะครับ เห็นไหมฮะ Dynamic เนี่ยจะยืดออกหรือว่าหดเข้าได้เลยนะฮะ จากปลายหรือว่าจากจุดไหนก็ได้นะฮะ Dynamic นะครับ นะฮะ คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมไปที่ Dynamic นะครับ นะฮะ รู้สึก อ่า Polyline ไม่รับ Polyline ไม่รับ ลืมไปนะครับ Polyline ไม่รับ อ่า ไปใหม่นะฮะ ไปที่ Lengthen นะครับ แล้วก็ Dynamic นะครับ อ่า อันนี้รับนะครับ อันนี้ก็รับนะครับ ต่อได้เลยนะครับ ต่อเลยหดได้เลย อันนี้ไม่รับนะครับ คลิกให้ดูก็ได้นะครับ ไม่รับนะครับ โอเคนะ แต่ว่าจะจะเสนออีกนิดนึงนะครับสำหรับคำสั่งง่ายๆนะ ถ้าต่อเส้น คลิกไปที่เส้นก่อน ถ้าเป็นเส้นลายนะครับ เส้นลายคลิกไปที่เส้น จะเห็นว่ามีจุด vertex หมายถึงว่าก่อนที่เราจะใช้คำสั่งใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ เลื่อน cursor มาแล้วคลิกตรงเส้นเลยนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรงจุด vertex แล้วก็หดมันลงมา หรือคลิกใหม่แล้วก็ยืดมันออกไปก็ได้เหมือนกันนะ เหล่านี้เองก็สามารถจะใช้งานง่ายๆได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งถัดไปนะครับ ยังเหลือคำสั่งอะไรบ้าง คำสั่ง trim นะครับ สี่จุดหนึ่งสาม นะครับ การตัดเส้น มาดูนะครับ การตัดเส้น อ่า no ขออนุญาตลบแบบฝึกหัดเก่าๆไปก่อนนะครับ อ่า มาดูคำสั่ง trim นะครับ คำสั่ง trim นี่คือตัวอย่างชิ้นงานที่เขาให้เรามา เราต้องมาตัดนะ มาดูคำสั่ง trim นะครับ trim นะครับ ใช้งานกันยังไงบ้างนะครับ ไปที่คำสั่ง modify นะครับ คำสั่ง trim นะครับ หรือว่านะ เลื่อนมาที่ไอคอนนะครับ คำสั่ง trim นะครับ คลิกซ้ายไปนะครับ เรามาดูนะครับ ปกติเขาก็จะมีคำสั่งตัวแปรระบบให้แปลงนะครับ ในที่นี้ขอแนะนำให้เลื่อนเมาส์ออกมาแล้วก็คลิกขวาหนึ่งครั้ง สั่งให้คอมพิวเตอร์ตัดแบบอัตโนมัตินะฮะ ตัดเลยครับ ตัดจุดที่ต้องการตัด ตัดเข้าไปครับ ซูมเข้ามาครับ ตัดเข้าไปครับ มันจะเหลือเฉพาะส่วนที่มันพาดผ่านหรือว่าตัดกันนะฮะ นะครับ ซูมเข้าไปครับ ตัดครับ ตัดครับ เห็นไหมฮะ ตัดครับ ตัดออกไปครับ อันเนี้ยมันตัดไม่ได้ใช้ลบธรรมดานะครับ ตัดครับ ตัดครับ คลิกขวานะครับ กดไป กดปุ่ม delete ก็ได้ หรือยางลบก็ได้นะ เห็นไหมฮะ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆนะครับ คลิกที่คำสั่ง trim นะครับ คลิกขวานะ แล้วก็คลิกจุดที่จะตัดได้เลยนะครับ ไม่ยาก อ่ะ เรามาดูการตัดอีกสักแบบหนึ่ง เอ่อ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นการ เอ่อ ต่อเส้นนะ เป็นการต่อเส้น โอเค เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างการตัดชิ้นงานอีกสักแบบหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวเปิด ขออนุญาตเปิด แบบฝึกหัดขึ้นมาดีกว่า คือพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยนะครับ มันมีส่วนที่ ส่วนมีส่วนทับซ้อนกันเยอะๆนะฮะ เรามาดูการตัดแบบ trim อีกแบบหนึ่งนะฮะ อ่ะ นะครับ แต่จะขอปิดจุด snap mode ออกไปก่อนนะครับ ไปที่คำสั่ง trim นะครับ trim นะครับ เลื่อนเมาส์มานะครับ ผมจะตัดเส้นที่อยู่ด้านในของตรงนี้ออกนะ เป็นช่อง เหมือนกับตัวอย่างที่เขาให้มานี่แหละนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันจะตัดยากนิดนึง เรามาดูนะฮะ ผมคลิกที่คำสั่ง trim ผมกำหนดเส้นตัวนี้หนึ่ง เส้นตัวนี้สอง แล้วคลิกขวา เสร็จแล้วผมมากด Friend Mode นะครับ Friend Mode คลิกที่ Friend Mode นะครับ ซูมเข้าไปนะครับ ตัดเลยครับ ปื๊ดนะฮะ ปื๊ดเข้าไปนะครับ คลิกซ้าย เลื่อนมาออกมา คลิกขวา เห็นไหมฮะ เพียงเท่านี้นะฮะ ไอช่องตรงนี้ก็หายไป เอาใหม่นะครับ trim คลิกหนึ่ง คลิกสองนะครับ คลิกขวา แล้วก็มาเลือก Friend Mode นะ ให้มันขึ้น Friend Mode ก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ คลิกซ้าย เลื่อนเมาส์ออกมา คลิกขวา Escape ออกไป เห็นไหมครับ ตัดได้นะฮะ ตัดได้ เสนอสองวิธีนะฮะ ในส่วนของ trim มาดูถัดไปนะครับ ถัดไปนะ อ่ะ เอส สิบ X X สิบ นะครับ ในส่วนของการต่อเส้นนะ การต่อเส้นเรามาดูนะฮะ trim ตัด เอส สิบ ต่อนะครับ ในส่วนของ modify นะครับ เอ็กซ์ สิบ นะ หรือว่าไอคอน เอ็กซ์ สิบ นะครับ ในนี้จะใช้ไอคอนละกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สมการง่ายๆ เลื่อนเมาส์ออกมาคลิกขวาเลยครับ เลื่อนเมาส์ออกมาคลิกขวา แล้วก็ต่อเลยครับ ปลายที่เราต้องการต่อคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ผิดนะฮะ พิมพ์ U Enter นะครับ ไม่ต้องไปกด undo นะฮะ ถ้า undo มันจะย้อนกลับไปเยอะ พิมพ์ U Enter นะครับ โอเค เห็นไหมฮะ ต่อเข้าไป ต่อเข้าไปนะครับ ต่อเข้าไปนะฮะ ต่อเข้าไป เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วตัด ตัด ตัดยังไง กดชิปค้างไว้ครับ ในขณะที่ยังอยู่ในอ่ายังอยู่ในคำสั่งกดชิปค้างไว้แล้วก็เลื่อนมา ตัด เห็นไหมฮะ มันตัดได้เหมือนกับ trim นะฮะ ดี ดีใช่ไหมครับ แนะนำให้ใช้ถ้าดีนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า หมดแล้วนะฮะ วันนี้เองก็จะขอจบวิดีโอ ในส่วนของสุดท้ายที่คำสั่ง เอส เท็น นะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะคราวหน้ามาดูที่ คำสั่งถัดไปก็คือพวกคำสั่งเบรกนะคำสั่งเบรกนะครับ แล้วก็คำสั่ง join พวกอะไรต่างๆทบทวนนิดนึงนะทบทวนนิดนึง จากคำสั่ง move เป็นต้นมานะฮะคงจำกันได้ move move ก็มี move อ่า หลายรูปแบบนะครับ แต่ว่าต้องหาจุด base point หรือว่าจุดอ้างอิงก่อนนะ rotate ก็เหมือนกันนะฮะการหมุนชิ้นงานในลักษณะของ สามร้อยหกสิบ องศากำหนดจุด center ที่จะหมุนนะก็หมุนได้ สอง แบบแบบ copy แล้วก็แบบ reference นะครับ scale นะครับ ถ้าติดค่า สอง ขึ้นไปนั่นหมายถึงว่า สอง เท่านะฮะถ้าติดค่าจุดห้านั่นก็คือลดลงมานะครับ stretch ยืดนะครับพยายามคุมให้ให้ให้ตรงบริเวณที่ไม่มีการทับซ้อนนะครับ แล้วก็ยืดออกไปป้อนค่านะให้แน่ใจว่า เอฟ แปด ทำงานอยู่ ไม่อย่างนั้นเส้นจะเยื้องนะครับ lengthen นะ lengthen ก็คือการ ต่อเส้นก็จะมีสมการอยู่ สี่ ตัว พยายามฝึกใช้เอา นะครับคำสั่ง trim นะครับก็คือการตัดนะ extend ก็คือต่อนะครับคราวหน้าเราจะมาดูน่าจะ เกือบจบนั่นแหละนะฮะเกือบจบนะฮะแต่ อาจจะไม่จบนะครับแต่ เดี๋ยวก็ดูต่อแล้วกันนะครับโอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็ถ้ามีจุดไหนที่ผิดพลาดประการใดก็ ติชมรายการเข้ามานะครับก็ยินดีที่จะปรับปรุงนะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอการสอนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ